ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว FIFA Online ซีทุกผู้ทุกคนนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการฟีฟ่า55กึ๋ยโดยผมคนบ้าบ่ปวดรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายให้เก่ามื้อนี้ผมสิมาหยังมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาแลกเชลปีใหม่กันครับผมก็จะเป็นการแลกเชลที่แพงมากมายเลยทีเดียวเพราะแลกเชลเทื่อนี้มีมูลค่าถึง 3,000 บาทครับแต่ก็อย่าไปย่านหัวมันแพงปานใดเฮาก็สิแลกกันคือเก่าและท้ายคลิปเฮายังมีแพ็ค Diamond New Year อีก1แพ็คแถมให้มูลค่า120,000 FC หรือว่า 1,200 บาทมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิมูหรือสิจ้าสิเจ๊งหรือสิแกบหรือสิรวยครับผมSBOHERO888 เว็บกีฬา Online ครบวงจรทุกรูปแบบถูกจริงจ่ายชัวร์การันตี 100% สมาชิกใหม่รับโบนัส 30% ทันทีสนใจ add ไลน์ได้เลยลิงก์ใต้คลิปครับผมแม็กมาสปอร์ตร้านจำหน่ายเสื้อผ้ากีฬาชั้นนำของภาคอีสานรับออกแบบและผลิตเสื้อกีฬาเสื้อคลุมเสื้อทีมพิมพ์ลายทุกชนิดสั่ง10ตัวขึ้นไปส่งฟรีทั่วประเทศ add ไลน์ได้ที่ @magmasport ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม โอเคแลกเรียบร้อยไปแล้วเฮาได้การ์ดมาหลายใบอยู่เฮาไปเปิดซุมเงินกันก่อนจากการแลกเชลครับอันแรก 100,000 ถึง 3M ขอเป็น 3M ไปเลย โอ้โหหู้ขี่อีหลีครับผมซุม 100,000 ถึง 3 ล้านได้แสนเดียวข้อล้อครับโอเคชุดต่อไปเฮามีกันถึง5ใบ 300,000 ถึง 10 ล้านมาขอ 10 ล้านรัวๆกันไปครับผม ร่วมกันได้แค่2 ล้านเอ็ดเท่านั้นครับมาชุดสุดท้ายสำหรับการแลกเชล 500,000 ถึง 20M ขอ 20M 3 ใบก็จะเป็น 60M ขอทีละใบใบแรกเอาไปก่อนล้านห้าใบที่2เอาไปก่อน3 ล้านห้าใบที่3 20 ล้านโอ้2 ล้านห้าครับผมรวมกันได้7 ล้านห้าอ่ะถือว่าได้การอยู่ดอกมาบาเนี่ยเปิดการกันเริ่มกันที่การ์ด NHD 80 บวกอันนี้ก็น่าจะเป็นแลกเชลในราคาต่ำสุดครับผมจัดไปก่อนเลยใบแรกสิแหกหมานบอครับผมจัดไป โอ้วอกเอาธรรมดาเสือเบอร์10ลุยคอตตา548,000เท่านั้นโอ้ใบแรกนี่บ่ค่อยประทับใจปานใดเลยเว้ยโอเคบ่เป็นหยังครับผมอันนี้แค่การ์ด NHD ต่อไปกับปีที่ท็อป200สิโซกสิมานก็อยู่กับปีที่นี่แหละแลกเชลเทื่อนี่จัดไปโรนัลโดอ้วนอ้วนครับผมจัดจัด จัดนิดจัดเลยครับผมยางออกมาแบบเบาๆจังหวะนี้ RB เป็นดานี่อันเวสครับผม5,370,000เท่านั้นโอ้โห อุตส่าห์เป็นบาซินกับเอาโดอ้วนไม่ให้ผมลดเนาะโอเคใบนี้เอาไปแค่ดานี่อันเวสก่อนครับผมมาต่อไปเป็นท็อป80กองหน้าลุ้นไอคอนครับผมบอกคอยยังไรขอไอคอนตัวเดียวกะพอแล้วมาเบิ่งกันครับผมเฮ้อเอา โถเอ้ ยขอไอคอนได้อีคาดี้18 เขียวว่าสั้นครับผมปี TOTM นั่นเองครับ 860,000 เท่านั้นมาต่อกันกับ83บวกกองหน้าปีที่นี่ละมันสิแหกมันใบนี้ละเพราะมันเป็นกองหน้าครับผมจัดไปแลนออกมา บอแลนครับสตาร์ทแบบนี้นักเตะสมัยเก่าประเทศฝรั่งเศส RW แล้วก็เป็นโลแบร์ปีแลสโอ้โห แลกเชล 3,000 ได้มายังบ่ถึง 10M จักโตครับผมตัวนี้เก่าไปแค่4ล้านกับอีก 20,000 มาต่อกันอย่าไปย่านเหลือ2ใบสุดท้ายแล้วใบนี้อยู่กับท็อป50ปีทีมาแลนออกมาเด้อลูกพ่อแลนแล้วครับผมจังหวะนี้แลนแบบเร็วๆเลยประเทศฮอลแลนด์เฮ้ยอู้เอา CB เฮ้ยแฟงไรกัด77ล้านโอ้โห ได้การอยู่ได้การอยู่ แลกเชลเธอนี้ของฟรีในราคา 3,000 ที่ผมตั้งไว้กับขอจาก 100M บวกตอนนี้เกิน100แล้วครับผมเพราะโตนี่77ล้านเลยทีเดียวอยู่กับแฟงไล่กัดครับผมมาบานเนี่ยใบสุดท้ายของเฮาแล้วใบนี้ถือว่าเป็นกำไรกันแล้วกันท็อป50เฮาได้ถึงแฟงไล่กัด 77M ท็อป30ต้องดีกว่าแน่นอนครับผมจัดไปแลนอีกแล้วแลนแลนแลนเอาว่าแลนแลนเอาว่าประเทศเอียงเนี่ย ตายแล้วกองหน้าฟันเก่าโอ้โห16ล้านคูบา ท็อป50ได้แฟงไล่กาด ท็อป30ฟันเก่าค่าพลังกับ91เอาโลดเจ้าคือถือแท้16ล้านเท่านั้นครับผม อ่ะบ่เป็นหยังแลกเชลเทอร์นี่ในราคา 3,000 บาทถือว่าเป็นของฟรีกันแล้วกันเขาได้มาถึง115ล้านครับผมก็ถือว่ามาตรฐานอยู่สำหรับของฟรีจากการแลกเชลครับโอเคแต่ผมยังไม่พอใจเข้าไปต่อกันกับแพ็ค Diamond New Year ครับผมแพ็คละ 120,000 FC หรือว่า 1,200 บาทในนี่กะจักแม่นได้อย่างแน่กับบรูคือกันจังไปเบิ่งกันครับผมก็ได้แต้ม Star Point มา 60,000 แต่ว่าสิเก็บไว้เปิดสิ้นเดือนครับโอเคบาเนี่ยเปิดการ์ดกันข้าเจ้าก็ให้การ์ดเงินมาตุนไว้ก่อน3ล้านครับแล้วก็สิไปต่อกับการ์ดนักเตะได้รุ่นเลยทีเดียวเพราะว่าเป็น88บวกรวมปี TT ครับผม3ใบขอไปกันที่ละใบกันแล้วกันครับผมเพราะว่าผมย่านมันเจ๊งจัดไปใบแรกเป็นจังใดครับโอ้ย ยากมากแล้วเป็นปี NHD พร้อมบ่ไหวบ่ไหวครับผมจังสิเอเดนฮาซา6,630,000 บาทเฮ้ย ปี NHD มากกับปวดหัวแล้วครับผมอยากได้เป็นปีที่เนาะ88บวกเลยได้เนี่ยมาต่อกันกับใบที่2ขอเป็น TT แล่นออกมาบอแลนเลยครับผมโอ้ยจังไดเนาะประเทศอิตาลี CB และก็สิเป็นโบนุชเช่6,900,000เอาละเด้อบาเนี่ยตามสถิติของผมเนี่ยเติมเปิดย่ำใดเจ๊งย่ำนั่นแต่ว่าขออย่าให้เป็นมือนี้ผมไม่อยากเจ๊งตั้งแต่ต้นปีแพ็คนี้ขอจาก 150M ผมก็พอใจแล้วจัดไปจังหวะนี้โอ้โห โหยางแบบต่อเนื่องเลยครับผม LW แล้วก็เอเดนฮาซาอีกแล้วห้วยมา2ตัวได้เนี่ย PNHD ตัวหนึ่งแล้วก็ปีที่ตัวหนึ่งครับผมแต่ว่าบ่เกิน10ล้านจักโตเลยโอเคเฮาไปต่อกันลุ้นกันต่อดีกว่ากับกองหน้า88บวกลุ้นปี TT ใบนี้ก็ได้ลุ้นขึ้นเพราะว่ามันเป็นกองหน้าครับผมจัดไปใบแรกสิเป็นตัวใดตัวใดตัวแลนโอ้แต่ว่าแลนเป็นปี TB โอ้โหอุตส่าห์แลนคือประมาณที่ครับผมตัวใดเลวานดอฟสกี้12 ล้าน2แสนครับผมโอ้ยถึงจะเกิน10ล้านแต่ก็เกินมาแค่2ล้านเท่านั้น 12M ครับผมสำหรับตัวนี้บอกเป็นหยังเฮายังมีลุ้นกันอีกตัวหนึ่งขอเป็นกองหน้าปีที่โดอ้วนโดพร้อมได้เบิดครับผมจังหวะนี้เป็นแลนแล้วครับผมแลนแล้วเป็นเบอร์9บ่คือประเทศใดเนี่ย ST และก็ลุยซัวเรส20ล้านโอ้โห กะแพงอยู่ครับผมแต่ว่าการ์ดใบนี้เป็นใบร่องสุดท้ายแล้วนับรวมๆกันมาเขายังได้บ่ถึง 50M อยู่โอ้โหถึงกับปวดหัวปวดใจเลยกันทีเดียวครับผม มาสู้กันต่อกับใบสุดท้ายของแพ็คนี้ขอ เกิน100 ล้านจังสิคุ้มจังสิหมานครับผม โอเคตั้งสมาธิให้มันมุ่งไปที่โลนาวโด จัด ไปครับผมมาเด้อลูกพ่อมาเด้อลูกพ่อแลนแล้วแลนแล้วจังหวะนี้เป็นประเทศอังกฤษช่วยแล้วครับผมจังหวะนี้จังใดจังใดโอ้ย96 ล้าน ยังดีอยู่ครับผมเกือบตายแล้วแต่ว่ายังดีที่ลิโอเฟอร์นินานเข้ามาซอยชีวิตผมไว้ครับผม 96.2 ล้านเลยทีเดียวมารวบรวมเงินกันจักหน่อยบาเนี่ยแพ็ค diamond ที่เปิดไปเมื่อกี้ได้กลับมาทั้งเบิด154 ล้านครับผม และสำหรับคลิปมือนี้รวมทั้งแลกเชลรวมทั้งแพ็ค diamond เฮาได้กลับมาถึง 269M ครับผมโอเคผมก็ว่ามันน่าจะคุ้มอยู่ดอกเพราะว่าแลกเชลนี่ถือว่าเป็นของฟรีไปเติมไปแค่ 1,200 บาทได้กลับมา200กว่า M ก็จัดว่าเจ้าอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าซุ่มเจ้าคิดว่าจังใดกะคอมเมนต์บอกผมได้เด้อครับโอเคมื้อนี้ก็มีกันซ้ำนี่แหละครับจังว่ากันในคลิปหน้ามื้อนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนถ้าไผสิแลกเชลเปิดการ์ดหรือว่าซื้อแพ็คเปิดสิเป็นแพ็คใดก็ได้หรือมีของดองหลายๆอยากส่งมาเปิดในช่องเฮากะอย่าลืมช่องฟีฟ่า55กึ๋ยเฮาเด้อครับผมติดต่อมาเลยทางแฟนเพจครับและสำหรับมื้อนี้ต้องจบไปแล้วถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อครับผมสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภครับไปกันเด้อบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ SBOHERO888 เว็บกีฬา Online ครบวงจรทุกรูปแบบ ถูกจริง จ่ายชัวร์การันตี 100%สมาชิกใหม่รับโบนัส 30%ทันที สนใจ add ไลน์ได้เลย ลิงก์ใต้คลิปครับผม แมกมาสปอร์ตร้านจำหน่ายเสื้อผ้ากีฬาชั้นนำของภาคอีสาน รับออกแบบและผลิตเสื้อกีฬา เสื้อคลุม เสื้อทีม พิมพ์ลายทุกชนิด สั่ง 10 ตัวขึ้นไป ส่งฟรีทั่วประเทศ add ไลน์ได้ที่ @magmasport ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no. I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your time, and no.